ส่องชีวิต เกริก ชิลเลอร์ หลังแต่งภรรยาบั้นปลายผันทำอาชีพนี้รวยอื้อไม่กลับมา นักแสดงรุ่นใหญ่เกริก ชิลเลอร์ ที่วันนี้มาเปิดบทบาทใหม่กับการเป็นหมอดู เผยจุดเริ่มต้นของการเป็นหมอดูพร้อมเล่าเหตุการณ์น่าขนลุก เกริก เจอเจ้ากรรมนายเวรเล่นงานเดินไม่ได้มา2 ปี ผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ เพิ่งเคยรู้ว่าพี่เป็นหมอดูเปิดไพ่แทบจะเป็นหมอผีอยู่แล้วทุกวันนี้ ดูไพ่มาตั้งแต่อายุ 23 จุดกำเนิดการดูไพ่ทาโร่ของผมคือ ตั้งแต่ตอนอายุ 23 กลับมาจากอเมริกา กลับมาไม่มีเงินทั้งแต่กลับมาเอ๊ะชะตาชีวิตเรามันจะเป็นยังไงตามสไตล์คนที่ดวงตกแล้วเมื่อไหร่ดวงจะขึ้น เราก็อยากรู้แต่จะไปหาหมอดู หมอดูมั่วหรือเปล่าเราไม่มั่นใจ เปิดตอนนั้นเชื่อไหมขนลุกครับ เพราะไพ่ที่ผมเปิดมาคือไพ่ The Fool หมายถึงการเป็นอิสระ ไพ่ The Sun ขึ้นมาหมายถึงการกำเนิดใหม่ ไพ่ The Star ขึ้นมาหมายถึงให้ผลดีกับนักร้องนักแสดง พี่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติในสิ่งที่มันควรปฏิบัติแล้วยุ่งกับเรื่องชาวบ้านให้น้อยที่สุด เท่าที่จะทำได้แต่อาจเป็นเพราะคุณแม่ก็เป็นหมอดูมาก่อน แล้วก็ไม่ใช่หมอดูไพ่หรืออะไร เป็นหมอดูพลังจิต แสดงว่าจุดเริ่มต้นคือคุณแม่มาทางนี้ มันน่าจะมาจากการเห็นการสัมผัสแล้วสิ่งที่คุณแม่พูดทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้ามา พี่เห็นแล้วอยากจะเป็นแบบคุณแม่ตั้งแต่ตอนแรกไหม ดูว่ามันอัศจรรย์ดี คุณแม่ทำไมเก่งจังเลย ทำไมคุณแม่ทำให้คนที่ยกแขนไม่ได้ยกได้เลยอะไรอย่างนี้ ย้อนกลับไปนิดนึงตอนนั้นถ้าเราไม่มีเงิน ทำไมเราไม่คิดกลับไปอเมริกาไหม พี่วางแผนกลับไปอเมริกาแล้วเพราะตอนนั้นพี่อายุไม่ถึง 25 เดี๋ยวเราจะต้องกลับไปตามเกณฑ์ทหารที่อเมริกา